Balance กันว่าเราตั้ง balance มามันดีไหม
เรียบร้อย
ได้อยู่นะ
เอานะหนึ่งสองสามมา เยี่ยบิวอย่าขยับหัวนะ
เห็นนะ
คิด ไม่คิด เร็วไป มึงมองปุ๊บมึงหลบอีกแล้วอ่ะคิดดิทำไมมึงไม่คิดวะ เดินมา เงยหน้ามองคิดไปดีไหมนะไม่ไปดีกว่าเฮ้ย
คุณมีหน้าที่อะไรในกองถ่าย
ยกของให้เขาขนของไปขนของ
ไม่เห็นมึงจะยกเลย
ยกไปแล้วไง เชียร์มองไม่เห็น
ไม่มีหลักฐาน
ไปกันต่อ
เอาล่ะบ้านไม่เอาเพื่อนมาห้องนะ
ไป ไม่ดูดูจุดดูจุดที่เราไปดูเป็น ต้องเอาไปทำทำท่าแบบใส่แว่น เก๊กรูปนะ
โอ้ยโชว์ใส่นะ ไม่ไป
ไม่ต้องกดจริงก็ได้ โอเคเชียร์โลละงานไปละ สองพันเกือบสามพันเลยนะ เดือนกว่า
เอาเอากดหน้ากดออกมาอีกนิดนึง
ตัวจริงเบิร์นบุรี
มึง มึง มึงหยุดทำไม มึงเห็นคนตัดของแล้วแบบ
มันลังเลแล้ว
ใช่คือลังเลว่ามันจะไม่โดนอันนี้ด้วย
กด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  เขา retire
มันปากขาวปะ
บาร์ก็ retire มีดังๆมาอยู่เล่นบาร์ บ้านผีสิงจัดอะ ถ่ายหนังผีได้ กองสิบโมงคุณมากี่โมงครับ
มาบ่ายครับ
กองสิบโมงคุณมากี่โมง
เก้าโมงห้าสิบ
คุณมีอะไรจะพูดกับคนที่มาบ่าย
ก็ เยี่ยมจริงครับ
สามสองหนึ่ง action ไม่ได้นะแล้วทำไมอยู่พอ action แกงเงียบเลย
เอาเอามันต้องนินทาสาว
ใช่ใช่ใช่มึงถ่ายสารแล้ว พอไอ้สารแล้วมึงถึงตรงเนี้ยใครสักคนก็ได้เห็นมามองแล้วก็เฮ้ย กดอัดให้ทีนะ เล็บรัก
ข้อมือที่
สามสอง action เอาใหม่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 
หน้ามันดี อีโซข
สามสอง action
ใจ
สาม สอง action cut ไปแล้วก็มาเก็บมือ เอาใหม่นะตั้งแต่กลางมือแล้วก็กำมือใหม่ เออนั่นแหละ เอาเสียงคำแบบเมื่อกี้นะ
ไม่โกรธจ้ะ
เอาเสียงคำแบบเมื่อกี้นะ โอเคครับ